ครับพี่น้อง คิดอยากตำบักหุ่งนะครับ มาเบิ่งบักหุ่งหลังบ้านเฮา โอ้ หน่วยดกว่าซั่นเนาะครับ โพดโพมายุ่มมาย่วยอยู่ครับ จั่งใด๋สิกินทันเนาะครับ นี่ไป ต่อยบักหุ่งไปตำกินนำกันเนาะครับ ต้นเพิ่นอยู่สูงเติบ แนวงอยเก็บก็จักอยู่ไส เอาไม้มาหมิ่นเอานี่ล่ะเนาะครับ หน่วยเพิ่นก็ดกดก จักสิเลือกเอาหน่วยใดเนาะครับ ไม้หมิ่นก็บ่ดี จักสิหมิ่นได้บ่ดอก คือย้อนว่าไม้หมิ่นบ่ดี ต่อยไปถืกหน่วยอื่นเนาะ ยางไหลยุไหลโยดอยู่ครับ กว่าสิต่อยได้ทรงคือเป็นตาได้ตำบ่ละเฮา เอาไปลองตำว่าสิกรอบหรือสิหยาบหรือสิจั่งใด ทางปานใดก็บ่หล่นให้จักเทื่อ ย้อนว่าย้านไปถืกหน่วยน้อยๆเนาะครับ มันหล่นลงมาก็สิเอาบ่ได้ ตำบ่ได้อีกล่ะเนาะ ก็เลยต้องค่อยๆ ทางให้ถืกหน่วยที่อยากได้เนาะครับ บ่รู้ว่าสิได้หน่วยใดเนาะ บัดนี้ทางไปทางมา อ้าว หล่นแล้วบัดนี้พี่น้อง เกือบถืกหัวเจ้าของ เอ้ยเนาะ โพดโพ อุตส่าห์เล็งหน่วยใหญ่ๆไว้เนาะครับ หล่นหน่วยน้อยๆบัดนี้ เอ้ย สิบ่ขมปัดโธ่ติบัดนี้ ก็อย่าเถาะเนาะ ต่อยลงมาแล้วก็สิได้เอาติเนาะครับ ไปฝานไปตำกินกันเลยครับ หลังจากที่เฮาต่อยมาแล้วก็มาฝานเปียกออกนะครับ เบิ่งยางน้อยย้วยย้วยอยู่พี่น้อง เบิ่งทรงแล้วหน่วยยังอ่อนอยู่ เป็นตาขมเอาหาย ใส่มีดสองคมฝานเปลือกออกหลายๆนะ สิบ่ได้ขมแฮงเนาะครับ เฮาก็สิฝานเอาออกจนหมดหน่วยแล้วเนาะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิยำเนาะครับ พี่น้องใส่มีดยำเลย ส่วนโตมักตอนใหญ่ๆโคโลเคเล ผู้ใดมักตอนน้อยๆสามารถใส่แนวขูดได้เนาะครับ ฝานเอาเบิดหน่วยโลดล่ะ เผื่อมีผู้ใดอยากกินนำเนาะ ฝานแล้ว แล้วจากนั้นเฮาก็ใส่พริกเนาะครับ ใส่พริกแห้งตำโขลกๆนะครับ แล้วก็ใส่บักนาว ผงนัวหัวโลกนะครับ ปลาแดกแม่ใหญ่เหรียญนะครับ เฮาบ่มีบักเขือเคียใส่บักหุ่งลงไปตำยั่วๆนะครับ ซิมรสชาติแซ่บแล้ว ตักใส่จานกินได้เลยครับ พี่น้อง แล้วๆ มากินนำกันครับบัดนี้เนาะ กินกับบักมะระขี้นก ผักกระเฉดนำ ผักกระเฉดหลังบ้านเนาะครับ บักหุ่งขม ขมอีหลีพี่น้อง ขม ขมอีหลี กับอันน้ำเกี๊ยวกุ้ง น้ำเกี๊ยวกุ้ง น้ำเกี๊ยวกุ้ง อยู่บ่กรอบพี่น้อง บักหุ่งอ่อนโพดเนาะ เลยขม มะระขี้นกกับสวนหลังบ้านนะพี่น้อง เนาะครับ ขมดีเป็นหน่อย ผักเกษตร โหดเลยพี่น้อง ผักเกษตร สมัยตะกี้ก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้แกะก่อนดอก โหดเลย โหดเลย แก่พอดีเลย ผักเกษตรพอดี นะครับ มันคือเป็นลมวีวี เขียสวนหลังบ้านคือกัน กรอบหวานนะครับ พี่น้อง บักเขือเคี่ยวบ่มี มันเลยบ่ค่อยนัวปานใด เขือเคี่ยวเบิดไหมครับ เลยกับข้าวมื้อเช้าก็บ่มี เลยบ่ได้แกะเจียซ้ำ ถึงลมคราวเดียวบ่กรอบแล้ว มะระขี้นกเนี่ย หั่นครึ่งก่อนนะครับ ย้านในมันแก่นะครับ กัดบ่ได้ แข้วสิพังเนาะ โอ้ย มือมึน เนื้อผักเกษตรพอดีเลยพี่น้อง สดบัดนี้ พี่น้อง เข้ากันคัก แซ่บแฮง มะระขี้นกแซ่บ ผักเกษตรก็แซ่บพี่น้อง เอา แกะบ่ได้แล้วบัดนี้ เอา มือมัน มือมึน โอ้ย แนวใด เอา หน่วยนี้เป็นจั่งใด เอา เปลี่ยนมาใหม่ <laughs> ผิดคิวคัก ผิดหล่นโคบๆ กินบ่ได้พี่น้อง ช้อนตักแล้วบัดนี้ อดปอดแอดแปด หน่วยนี้โอเคพี่น้อง หน่วยนี้พอดี เอาอีก เอาอีก น้ำจับกุ้ง จับกุ้ง จับกุ้ง ขนมเหยียบกุ้งนี่มีมาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อย อยู่กินห่อน้อยๆ ห่อละบาทเนาะ มะระขี้นกแซ่บแฮง กรอบ สุดๆ สุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวยังแซ่บเลย น้อยๆ ยังเสีย พอดีกรอบแฮง สุดยอด บ่เบิดก็เกือบเบิดพี่น้อง ตำบักหุ่ง แซ่บเหลือมือเด้อ ไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย หน่วยนี้ก็พอดีนี่ครับ ขมอำลำ แซ่บแฮงพี่น้อง เกือบปรุงบ่ทันเบิดพี่น้อง เกือบเบิดแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง หลายเติบอยู่เด้เนี่ย อิ่มแล้วพี่น้อง พอแล้ว พอแล้วเนาะครับ เผ็ดแฮง <laughs> เผ็ดทีหลังนะครับ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คือเก่าคือเดิมเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ